สวัสดีครับ ผมชื่อนายประวิทย์นิตประเสริฐนะครับเป็นเกษตรกรทำไร่อ้อยนะครับ ตอนนี้ผมทำไร่อ้อยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ครับ อยู่ที่ ตำบลท่าเสาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ที่ผมมั่นใจใช้ปุ๋ยคู่ดินเพราะว่า มีธาตุอาหารหลักและอาหารรองค่อนข้างในปริมาณที่มากนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยที่ที่ผมศึกษามาก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาใช้เนี่ย ผมมั่นใจเลยครับว่ามันต้องมีคุณภาพแน่ๆนะครับถึงจะเอามาใช้ หลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยคู่ดินแล้วนะครับ ผลผลิตของผมนะครับโตวันโตคืนเลยนะครับอ้อยนะครับดูจากข้างหลังผมเนี่ย มีความสูงมากๆเลยนะครับ คนที่อยู่ใกล้ๆไร่ผมเนี่ยที่เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยคู่ดินเนี่ยเขาก็มาถามผมว่าเอ๊ะใช้ปุ๋ยอะไรอ้อยถึงงอกงามดีขนาดนี้ผมก็เลยบอกว่า ปุ๋ยคู่ดินนะครับแต่ว่า สูตรในการใช้เนี่ยผมก็จะแนะนำเขาไปอีกทีหนึ่งว่าต้องใช้อย่างไรถึงจะได้ผลครับ ปุ๋ยคู่ดิน คุณภาพมั่นใจพืชโตไวคนใช้รวยนานครับ